สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบหอพักนะครับ ก็จะเป็นระบบที่ ใช้ในหอพักทั่วไปเลยนะครับ เช่น อ่าสร้างหอหอพักได้นะแอดมินสร้างหอพักได้ เก็บค่าเช่าหอพัก นะครับคำนวณค่าน้ำค่าไฟนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่ระบบเลยดีกว่านะครับ ก็เข้าสู่ระบบด้วย อ่า username password ที่เป็น basic นะครับ เข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ยก็จะเป็นของแอดมินนะครับเข้ามานะครับ พอเราคลิกที่ห้องพักและราคาครับก็จะขึ้นมานะครับว่า ให้เราเลือกประเภทห้องพักได้ครับพัดลมหรือแอร์ นะครับตรงนี้ อันนี้เราเลือกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เราสามารถเพิ่มห้องพักได้ครับ อ่า เพิ่มห้องพักเนี่ยก็ใส่เลขห้องไปเลยครับ เลขห้องเลขอะไร ห้องประเภทไหนครับพัดลมหรือห้องแอร์ มีรูปนะครับ อ่ารูปห้องนะครับ อันนี้จะเป็นรูปโชว์นะครับ ก็คือรูปที่ โชว์หน้าตรงนี้แหละนะครับ ก็ ใส่ รูปลิงก์รูปไปได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นรายเดือนเงินประกันจ่ายล่วงหน้านะครับ ค่าน้ำค่าไฟหน่วยละกี่บาทครับ เราสามารถไปตั้งได้นะครับ ค่าอินเทอร์เน็ตค่าบริการอื่นๆอันนี้ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ เวลาเรา add ห้องไปนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือคำอธิบายห้องครับ ต่อมาตรงนี้ครับจะเป็น แจ้งค่าน้ำค่าไฟอ่าใส่เลขห้องลงไปครับ แล้วก็ใส่หน่วยน้ำหน่วยไฟลงไปนะครับ อันนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าโทเค็น อ่าที่ Line นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน่วยค่าน้ำครับ นี่ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการส่งอ่ารายงานค้างชำระนะครับสองค่าน้ำค่าไฟนะครับ อันนี้จะเป็นรายงานนะครับ เป็นรายงานคร่าวๆครับว่าแต่ละห้องเนี่ย อ่า มีไงบ้างครับสถานะของแต่ละห้องนะโอเคนะครับ ประมาณนี้